ผู้แข็งแกร่งที่สุด 5 อันดับเรื่องมหาเวทผนึกมารขีดกลางฉบับอนิเมะขีดกลาง เรื่องมหาเวทผนึกมารมีตัวละครปรากฏตัวมากมาย คงจะมีหลายคนสงสัยว่าใครแข็งแกร่งที่สุด เช่น จุจุชิ จุโซชิ จิตวิญญาณ เป็นต้น สำหรับครั้งนี้เราจะประกาศอันดับความแข็งแกร่งของเหล่าตัวละครที่ปรากฏในฉากการต่อสู้ไม้หมวนนอหนูอนิเมะกัน สำหรับจุจุชิจะมีกี่คนที่เข้าอันดับกันนะ อันดับที่ 5 เคนโตะ นานามิ เคนโตะ นานามิ เคยเป็นมนุษย์กินเงินเดือนมาก่อน เป็นจุจุชิระดับหนึ่งถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 นานามิน มีการต่อสู้ที่เก่งกล้า ต่างจากรูปลักษณ์ที่ชาญฉลาด ยูจิ ฮิตาโอดริเป็นเจ้าของสถิติต่อเนื่อง 4 ครั้งของแฟลชสีดำ เขายังครองสถิติเป็นเวลานานก่อนที่จะมีการทำลายสถิติ จึงไม่สามารถขยายอาณาเขตได้ เขาเป็นจุจุชิระดับหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่ง ถ้าจะพูดถึงการขยายอาณาเขตของศัตรู เหมือนกับการขยายอาณาเขตของมาฮิโตะ แต่เรากำลังเพิ่มความแข็งแกร่งโดยใช้โตคาคุจุโฮเอาที่สร้างจุดอ่อนในจิตวิญญาณระดับพิเศษ และด้วยการผูกการปราบพลังคำสาป 8 ชั่วโมงและอธิบายประสิทธิผลของรูปแบบการร่ายเวทมนต์ความแข็งแกร่งของการต่อสู้ด้วยกระสุนมนุษย์ก็เป็นที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน และโนบาระคุงิสากิประหลาดใจในความแข็งแกร่งของนานามิและกล่าวว่าระดับแตกต่างกัน นานามินอายุ 27 ปี ท่าทางดูมีอายุมากกว่าโกโจเพราะความเป็นผู้ใหญ่ หัวดี และเป็นคนเงียบสุขุม แต่มีอายุน้อยกว่าโกโจ1 ปี โกโจให้ความเชื่อมั่นเป็นอย่างมาก ก็คือ เชื่อใจ เชื่อมั่น แต่ไม่นับถือ สำหรับผู้อ่านที่คิดว่าโกโจเท่ ผู้เขียนอยากจะบอก ทิ้งโกโจไปเถอะ เปลี่ยนมาชอบนานามินซะดีกว่า เป็นผู้ที่มีสามัญสำนึกมากที่สุดในมหาเวทผนึกมาร แล้วก็นานามินเป็นลูกเสี้ยวเดนมาร์ก แถมไม่ได้มาจากครอบครัวที่เกี่ยวกับเวทมนต์ แต่อยากรู้สาเหตุที่เข้าไปเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายสายอาชีพจูจุตสึใช่ไหม นานามินขึ้นหน้าปกการ์ตูนฉบับที่ 11 ท่าทางดูเหมือนอารมณ์ไม่ดีทุกๆ 4 นาฬิกานาที นาฬิกาที่นานามินสวมใส่เห็นว่าน่าจะเป็นแท็กฮอยเออร์คาเรราคาลิเบอร์ 16 ราคาอยู่ประมาณ 480,000 เยนจอมเวทท่าจะเงินเดือนดีนะเนี่ย มาฮิโตะแกร่งกว่าไหมที่ไล่ต้อนนานามินกระทั่งจนมุม คนที่คิดแบบนั้นคงมีมาก แต่มาฮิโตะยังโตไม่เต็มที่ ถ้าจะพูดถึงความแกร่งที่มั่นคงแล้วล่ะก็วินิจฉัยได้เลยว่านานามิเหนือกว่า อันดับที่ 4 ฮานามิ จุเรอิของคนที่กำเนิดมาจากความรู้สึกกลัวป่า ด้วยจุเรอิระดับพิเศษ ตอนที่พบกับโกโจ้ครั้งแรกกำลังจัดการกับพืชสวนอยู่ ปลูกสวนดอกไม้สวยงามทำให้โกโจรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาได้บ้าง แม้จะเป็นจิตวิญญาณระดับพิเศษ แต่ฮานามิก็ถูกโกโจทุบ คงยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ความแกร่งของโกโจที่โดดเด่นออกมา ฮานามิเป็นอย่างนี้ แต่ก็ได้เข้าอันดับที่ 4 เขามีความแข็งแกร่งและร่างกายที่ทรหดสามารถต้านทานการโจมตี ส่วนสำคัญของร่างกายของไอโออิโตโดและทนต่อแฟลชสีดำของยูจิได้ถึง 5 ครั้ง โกโจบอกว่าฮานามิใกล้จะเป็นวิญญาณแล้ว ผู้แต่งยังกล่าวอีกว่าง่ายที่สุดในบรรดาคำสาปและฮานามิกล่าวว่าพวกพืชผักก็รู้ว่ามีมนุษย์ที่ใจดี แตกต่างจากจิตวิญญาณอื่นเล็กน้อยที่พยายามทำลายล้างมนุษย์เพื่อปกป้องผืนป่า ท้องฟ้าและทะเล ฮานามิพูดคำปริศนา ตามจริงแล้วสามารถเข้าใจสิ่งที่ฮานามิพูดในอนิเมะได้ ถ้าลองฉายกลับดู ซาสึเกะเป็นราชาแห่งเวทมนต์ อ้าว มาคนเดียวหรือ ลองพูดโทนเสียงสุภาพดูแล้วจะรู้ อันดับที่ 3 โจโกะ โจโกะซึ่งถูกมาแทนบาด้วย จูจุสัมโปะได้เข้าอันดับที่ 3 เป็นหนึ่งในวิญญาณอาภัพ ดูท่าทางไม่ค่อยมีความแกร่งสักเท่าไหร่ เพราะความสามารถในการโกงของโกโจ ความแข็งแกร่งของเขาคือจิตวิญญาณพิเศษอย่างแท้จริง และการขยายอาณาจักรนั้นยอดเยี่ยมมาก ถ้าเป็นจอมเวทธรรมดาธรรมดาก็จะถูกเผาไม่หายไปในทันที สิ่งที่เกลียดก็คือมนุษย์ โดยเฉพาะโกโจ แม้ว่าเขาจะดูหวาดกลัวโกโจ และเป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมไร้คุณธรรม แต่เป็นตัวละครที่เหมือนมาสคอตคอยนึกอยากจะแกล้งอยู่เรื่อย เป็นตอนหนึ่งที่แข็งแกร่งของโจโกะที่เป็นจิตวิญญาณพิเศษ โจโกะเป็นจิตวิญญาณที่เกิดมาจากความรู้สึกของคนที่หวาดกลัวผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ แผ่นดินไหว ภูเขาระเบิด ทำให้คนหวาดกลัวมาตั้งแต่สมัยโบราณ และไม่อาจจะต้านทานได้เลย กล่าวอีกในหนึ่งคือ ความกลัวของผู้คนที่กลัวแผ่นดินไหวและภูเขาไฟเป็นจิตวิญญาณที่สะสมกันมาช้านานหลายพันปี จึงตัดสินใจที่จะเข้มแข็ง อันดับที่ 2 เรียวเมนซุคุนะ เรียวเมนซุคุนะเป็นจอมเวทที่ชั่วที่สุดและแกร่งที่สุดมีชีวิตมาก่อนหน้านี้กว่า 1,000 ปี เรียวเมนซุคุนะเป็นราชาแห่งคำสาปที่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 ไม่ผิดเลยที่ว่าควรจะแกร่งที่สุดก่อนที่โกโจจะถือกำเนิด ถ้าไม่ฝีหนอหนูพอไม้หันอากาศวอย่างเต็มที่ และไม่สามารถใช้เวทมนต์ของโกโจได้แม้แต่อันเดียว อันดับอาจจะต้องเปลี่ยนไป สมัยที่สุคุนะมีชีวิตอยู่ น่ากลัวมาขนาด น้องๆ ภัยพิบัติเลยทีเดียว เป็นคู่ต่อสู้ที่แกร่งขนาดพละกำลังของมนุษย์ก็ทำอะไรไม่ได้ ในปัจจุบันชูคุนะมีชีวิตอยู่ด้วยร่างของยูจิ อิตาโอดริ แต่ในหนังสือแฟนคลับแนะนำในลักษณะเดียวกันว่าเรียวเมนซุคุนะใช้เฉกเช่น นิ้วมือ ที่เรียกว่าคำสาป การจะจัดการราชาแห่งเวทเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก อันดับที่ 1 ซาโทรุ โกโจ ซาโทรุ โกโจผู้แข็งแกร่งที่สุดยอมรับกับทุกๆคนว่าไม่เป็นไร เพราะผมแกร่งที่สุด ศัตรูกล่าวว่าฉันไม่สามารถเอาชนะเจ้าโกโจได้เลย ต้องผนึกมันไว้อย่างเดียว ส่วนผู้แต่งกล่าวว่าจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด คำว่าแข็งแกร่งที่สุดเป็นคำที่ลงความเห็นได้อย่างชัดเจนเพื่อโกโจว่าความแข็งแกร่งที่รักษาสมดุลของโลก จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบัน ในตำนานมีชีวิตกล่าวไว้ว่าตั้งแต่โกโจถือกำเนิดมา จุเรอิกลัวโกโจ จึงต้องเก็บตัวสงบเสงี่ยม เขาเป็นหนึ่งในจอมเวทระดับพรีเมียมที่มีอยู่เพียง4คน ทั้งหน้าตา สไตล์ เงิน ความแกร่ง และเป็นบุรุษที่มีทุกอย่างในโลก น่าเสียดายที่เขาหานิสัยเลวๆกับความเป็นเด็กไม่ได้ซะเลย โกโจหนุ่มรูปงามหน้าตาดี สวมแว่นกันแดดปิดอาโรคุเกนไว้ เพราะมองเห็นมากเกินไป แว่นกันแดดที่ใส่อยู่ก็มืดมาก ถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย ดวงตาที่ถูกปิดบังของโกโจ แท้จริงแล้วทุกครั้งที่ปรากฏตัวขนตาของเขาจะเพิ่มขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจ จิ อิตาโอดริ กับเมกุมิ ฟุชิกุโร่ ที่ไม่ได้รับการจัดอันดับในครั้งนี้ และมีตัวละครที่น่าจะแข็งแกร่งขึ้น เช่น มาฮิโตะไล่ต้อนนานามีกระทั่งจนมุม เป็นต้น ยังมีตัวละครที่แกร่งอีกเป็นจำนวนมาก โปรดติดตามอนิเมะ2